สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 โรงเรียน Bannongpai อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรี ห้องเรียนครูขวัญยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขวัญก็จะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับอักษรต่ำนั่นเองค่ะ เทคนิคการจำอักษรต่ำค่ะ ไม่ยากนะคะเด็กๆสำหรับอักษรต่ำในวันนี้นะคะ อักษรต่ำก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือ อักษรต่ำคู่ และก็อักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูขวัญจะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับอักษรต่ำคู่นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ อักษรต่ำคู่นะคะนักเรียน อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว หรือว่า 14 พยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ ได้แก่ตัวอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ทอนามณโฑ ทอพุเท่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ วิธีการท่องจำนะคะเด็กๆ วิธีการท่องจำอักษรต่ำคู่ นักเรียนสังเกตเห็นรูปภาพรูปนี้ไหมคะ รูปภาพรูปนี้มีใครบ้างคะ มีพ่อค้าผู้ชายหนึ่งคน สังเกตฟันพ่อค้าไหมคะ ฟันของพ่อค้านะคะก็จะมีสีทองนั่นเองค่ะ แล้วเขานะคะก็กำลังจะซื้อช้างห่อตัวนี้นี่เองค่ะ วิธีการท่องจำค่ะ อักษรต่ำคู่ก็คือ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ อีกหนึ่งครั้งนะคะ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อนั่นเองค่ะ วิธีการท่องจำนะคะ เด็กๆจำรูปภาพรูปนี้ไว้ให้ดีนะคะ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าประโยคที่เขาพูดว่า พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อทำไมถึงมีพยัญชนะไทย 14 ตัว เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาดูประโยคอักษรต่ำคู่กันค่ะ อักษรต่ำคู่นะคะ ที่เราท่องกันว่า พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ อีกหนึ่งครั้งนะคะ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อทำไมถึงมีพยัญชนะไทย 14 ตัว เรามาดูกันนะคะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง เริ่มจากคำว่าพ่อ พ่อก็มาจากพอพาน พอสำเภานั่นเองค่ะ ค้า ค้าก็มาจากคอควาย คอคน แล้วก็คอระฆังนะคะ ฟันก็มาจากฟอฟันนั่นเองค่ะ ทองก็มาจากทอพุเท่าทอนาบุญโททอทหารแล้วก็ทอธงค่ะ ซื้อก็มาจากซอโซ่ค่ะ ช้างก็มาจากชอช้างและชอกระเชอค่ะ ห่อก็คือฮอนกฮูกค่ะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อก็เลยมีพยัญชนะไทยครบทั้งหมด14ตัวนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะว่าแต่ละคำหรือแต่ละประโยคเนี่ยมีพยัญชนะทั้งหมดกี่คำนะคะ เด็กๆคะจากเมื่อกี้นี้ที่เราท่องจำประโยคของพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเทคนิคการจำในอักษรต่ำคู่นั่นเองนะคะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆแล้วเมื่อกี้นี้นะคะนอกจากที่เราจะเรียนรู้เรื่องของวิธีการท่องจำอักษรต่ำคู่แล้วคุณครูขวัญนะคะก็ยังสอนพวกเราเกี่ยวกับการแยกประโยคในพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อว่าแต่ละประโยคนั้นประกอบไปด้วยพยัญชนะอะไรบ้างนะคะเด็กๆคะจำได้หรือยังคะว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อประกอบไปด้วยพยัญชนะไทยทั้งหมด14ตัวซึ่งในแต่ละประโยคนั้นนะคะก็จะมีพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆครูขวัญหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้เพราะว่าแบบฝึกหัดที่เหลือในวันนี้นะคะก็จะมีแค่เพียงแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับอักษรต่ำคู่เท่านั้นเองค่ะขอให้เด็กๆนะคะโชคดีในการทำแบบฝึกหัดนะคะเอาความรู้ที่ครูขวัญสอนนะคะเอาไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูขวัญต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ